สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเมลาโทนินครับ ตัวช่วยเรื่องการนอนหลับที่ฮิตกันทั่วโลกเลย หลายคนอาจจะเคยใช้หรือกำลังใช้อยู่ด้วยซ้ำแต่เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังความนิยมของมันเนี่ยมีอะไรที่เราอาจจะยังไม่รู้ซ่อนอยู่กันแน่
คือพอได้ยินคำว่าธรรมชาติเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่ามันต้องปลอดภัยแน่ๆใช่ไหมครับ แต่สำหรับเมลาโทนินแล้วความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ และเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้ อาจจะทำให้หลายคนต้องกลับมาคิดเรื่องนี้ใหม่เลยทีเดียว
เอาละฮะก่อนที่เราจะไปดูด้านที่น่ากังวลของมัน เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนดีกว่าว่าทำไมเมลาโทนินถึงได้กลายเป็นเหมือนฮีโร่ของคนที่มีปัญหาการนอนหลับไปได้ พูดง่ายๆ ก็คือร่างกายของเราเนี่ยจะสร้างฮอร์โมนตัวนี้ขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลยครับพอถึงเวลากลางคืน หรือเมื่อเราอยู่ในที่มืดๆ สมองก็จะหลั่งเมลาโทนินออกมาเพื่อส่งสัญญาณบอกร่างกายว่า เอาละได้เวลานอนแล้วนะ นี่เลยเป็นเหตุผลที่บางคนเรียกมันว่าฮอร์โมนแห่งความมืดครับ
และต้องยอมรับเลยนะครับว่าในด้านนี้เนี่ยมันคือฮีโร่ตัวจริงเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนาฬิกาชีวิตรวนอย่างเช่น อาการเจ็ตแลกเวลาเดินทางข้ามทวีป หรือในกลุ่มคนที่มีภาวะนอนหลับผิดเวลา เมลาโทนินสามารถเข้าไปช่วยปรับจูนวงจรการนอน ให้กลับมาเป็นปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยครับ
แต่แล้วเรื่องราวของฮีโร่ก็มีจุดเปลี่ยนครับ เมื่อความนิยมของมันพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด จนกลายเป็นธุรกิจมูลค่ามหาศาล และนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ที่หลายคนมองข้ามไป ลองดูตัวเลขนี่สิครับ มันน่าทึ่งมากนะ จากยอดขาย 285 ล้านดอลลาร์ในปี 2016 ผ่านไปแค่ 4 ปี พุ่งขึ้นไปเป็น 821 ล้านดอลลาร์ คือมันเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่าตัวเลยทีเดียว สะท้อนให้เห็นเลยครับว่ามีคนหันมาพึ่งพามันมากขึ้นขนาดไหน และสไลด์นี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของปัญหาทั้งหมดเลย ในสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าเป็นยาเนี่ยคือฝั่งซ้าย โห กว่าจะออกมาขายได้ต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวดสุดๆ ทั้งความปลอดภัย ประสิทธิภาพ ปริมาณต้องเป๊ะ แต่เมลาโทนินดันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คือฝั่งขวา ซึ่งหมายความว่าไงรู้ไหมครับ หมายความว่าแทบไม่มีการกำกับดูแลเลย ไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้นก่อนวางขาย นี่คือช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่อันตรายมากๆครับ แล้วไอ้ช่องโหว่เรื่องการควบคุมที่ละหลวมนี่แหละครับ ที่มันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าตกใจและน่ากลัวอย่างที่เราคาดไม่ถึงกันเลย
ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนช็อกไปเลยนะครับ ในช่วงเวลาแค่ 10 ปีที่ผ่านมาจำนวนเคสที่เด็กเผลอกินเมลาโทนินเข้าไปโดยอุบัติเหตุจะต้องแจ้งศูนย์พิษวิทยา พุ่งสูงขึ้นถึง 530%ย้ำอีกทีนะครับ 530%คือมันเพิ่มขึ้นแบบน่ากลัวมาก
และผลที่ตามมามันน่าเศร้ามากครับ เคสส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับเด็กเล็ก ๆ อายุต่ำกว่า 5 ขวบ มีเด็กหลายพันคนต้องเข้าโรงพยาบาล และในเคสที่รุนแรงที่สุด มีเด็ก 5 คนที่อาการหนักจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
และที่น่าสลดใจที่สุดก็คือ มีเด็ก2คนเสียชีวิตครับ แล้วความเสี่ยงมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเด็กนะครับสำหรับผู้ใหญ่เองก็มีเรื่องที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย มีงานวิจัยชิ้นล่าสุดพบความเชื่อมโยงที่น่าตกใจว่า การใช้เมลาโทนินติดต่อกันนานๆเป็นปีขึ้นไป อาจเพิ่มความเสี่ยงของภาวะหัวใจล้มเหลวได้สูงถึง 90% ซึ่งมันสวนทางกับภาพลักษณ์ปลอดภัยเพราะมาจากธรรมชาติโดยสิ้นเชิงเลย แล้วอะไรคือต้นตอของอันตรายพวกนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากนี่เลยครับ คือของที่อยู่ในขวดมันไม่ตรงกับที่เขียนไว้บนฉลาก จากงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ เขาพบว่าผลิตภัณฑ์กว่า 71%มีปริมาณเพี้ยนไปหมด ลองดูตัวอย่างยาเม็ดเคี้ยวนี่สิครับ ฉลากบอกว่ามี 1.5 มิลลิกรัม แต่พอเอาไปตรวจจริงกลับมีถึง 9 มิลลิกรัม คือมันมากกว่าที่ระบุไว้เกือบ 5 เท่า และที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือพวกกัมมี่ที่ทำออกมาให้เด็กๆกินง่ายเนี่ย กลับเป็นประเภทที่ปริมาณคลาดเคลื่อนมากที่สุดเลยครับ
เรื่องนี้มันย้อนแย้งมากซะจน ผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังออกมาแสดงความกังวลเลยครับ อย่างดรมารีปีแอร์แซงออนส์จากสมาคมโรคหัวใจอเมริกัน ท่านบอกเองเลยว่า ผมแปลกใจมากที่เห็นหมอสั่งเมลาโทนินให้คนไข้ที่นอนไม่หลับใช้กันเป็นปีๆ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเมลาโทนินไม่ได้ถูกรับรองให้ใช้รักษาอาการนอนไม่หลับโดยตรงด้วยซ้ำ เห็นไหมครับว่ามุมมองของผู้เชี่ยวชาญกับการใช้งานจริง มันสวนทางกันขนาดไหน
เอาละพอรู้ถึงความเสี่ยงทั้งหมดนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วถ้าจำเป็นต้องใช้หรืออยากจะใช้ เราจะทำยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดล่ะ
ทางสถาบันเวชศาสตร์การนอนหลับแห่งอเมริกาก็เลยให้คำแนะนำที่ชัดเจนและทำตามได้ง่ายๆมา 4 ข้อครับ 1 คือ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย ปรึกษาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะให้เด็กกิน 2 คือ ลองปรับพฤติกรรมดูก่อนครับ จัดตารางการนอนใหม่ สร้างบรรยากาศให้เหมาะสม 3 คือ อันนี้เหมือนจะง่ายแต่คนมักจะลืม คือเก็บมันให้พ้นมือเด็กครับ ต้องปฏิบัติกับมันเหมือนยาอันตรายชนิดหนึ่งเลย และสุดท้ายข้อ 4 ถ้าจะซื้อจริง ๆ ลองมองหาผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมาย USP Verify ดูนะครับ เพราะมันเป็นเหมือนเครื่องหมายการันตีว่าปริมาณที่ระบุบนฉลากน่ะมันตรงกับของที่อยู่ข้างในจริง ๆ ทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยครับก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก เกี่ยวกับอนาคตของตัวช่วยการนอนหลับยอดฮิตชนิดนี้
ในท้ายที่สุดแล้วคำถามสำคัญมันก็ยังคงอยู่ครับว่า ตกลงแล้วเมลาโทนินคือฮีโร่จากธรรมชาติที่มันช่วยแก้ปัญหาการนอน หรือจริง ๆ แล้วมันคือผู้ร้ายในเงามืดที่อันตรายเพราะไม่มีใครควบคุมกันแน่ และตราบใดที่สถานะของมันยังคงเป็นแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ใครก็ซื้อหาได้ง่าย ๆคำตอบของคำถามนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่า เราแต่ละคนยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนล่ะครับ